กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นแจ้งเตือนประชาชนนะครับ ให้ระมัดระวังกลุ่มมิจฉาชีพที่แอบอ้างหลอกลวงการทำธุรกรรมการชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับ โดยล่าสุดเนี่ย ปลัดกระทรวงมหาดไทยเขาได้มีข้อสั่งการในการประชุมขับเคลื่อนและติดตามนโยบายของรัฐบาลเมื่อวันพุธที่ 24 พฤษภาคม 2566 โดยให้มีการแจ้งเตือนประชาชนว่าให้ระมัดระวังกลุ่มมิจฉาชีพแอบอ้างหลอกลวงเกี่ยวกับการทำธุรกรรมการชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างผ่านโทรศัพท์มือถือในรูปแบบอื่นๆนะครับ ซึ่ง รายละเอียดเนี่ยหนึ่งเนี่ยในการกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นแจ้งนะครับว่า ในการ ประชาชนนะครับให้ระมัดระวังกลุ่มมิจฉาชีพดังกล่าวด้วยนะครับโดยในรายละเอียดของการ แจ้งเตือนเนี่ยนะครับหนึ่งเนี่ยในการชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขาจะไม่มีการโทรศัพท์หรือแจ้ง ไม่มีการโทรศัพท์หรือแจ้งหนังสือรวมถึงการส่งข้อความผ่านทางโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชัน LINE หรือแอปพลิเคชันอื่นๆเพื่อให้ผู้เสียภาษีทำธุรกรรมโดยการแจ้งข้อมูลส่วนบุคคลผ่านการกดลิงก์การดาวน์โหลดหรือการติดตั้งแอปพลิเคชันปลอมใดๆนะครับอันนี้ไม่มีนะครับ2เนี่ยให้ผู้เสียภาษีใช้ความระมัดระวังในการตรวจสอบข้อมูลก่อนที่จะไปชำระภาษีก็ได้แก่ข้อมูลค่าภาษีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างรวมถึงหมายเลขบัญชีและชื่อบัญชีว่าเป็นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ถูกต้องนะครับ ว่าเป็นชื่อ ว่าชื่อบัญชีเนี่ยเป็นของท้องถิ่นที่ถูกต้อง3เนี่ยหากพบว่ามีการแอบอ้างหรือปลอมแปลงเอกสารการจัดเก็บภาษีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมอบหมายเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนณสถานีตำรวจท้องที่โดยทันที นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นการแจ้งเตือนนะครับจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นทีนี้เรามาดูกลโกงของมิจฉาชีพในเรื่องนี้กันนะครับก็อาจจะมีการโทรหรือส่งข้อความ SMS ว่าท่านยังไม่ได้ชำระภาษี หรือให้แอดไลน์หรือวิธีการอื่นๆเพื่อส่งหนังสือแจ้งค่าภาษีปลอม หรือกดดันข่มขู่เกี่ยวกับความผิดหากไม่ชำระภาษีเพื่อให้เกิดความเร่งรีบ หรือส่งลิงก์สำหรับตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมเลขที่บัญชีธนาคารปลอมหรือลิงก์สำหรับการชำระเงินออนไลน์ไปยังบัญชีปลอม หรือให้โอนเงินชำระภาษีผ่านลิงก์ปลอมหรือบัญชีธนาคารปลอมหรืออาจจะเข้าควบคุมโทรศัพท์มือถือเพื่อดูดเงินออกจากบัญชีจนหมดนะครับ ทีนี้วิธีการป้องกันทำอย่างไร ก็คืออย่ากดลิงก์แปลกปลอมในแหล่งที่ไม่รู้จัก ซึ่งเว็บไซต์ปลอมมักจะลงท้ายด้วย .cc อย่าดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ไม่ผ่านการยืนยันโดยแพลตฟอร์มที่น่าเชื่อถือ ไม่ควรผูกบัตรเครดิต บัตรเดบิตไว้กับบัญชีธนาคาร หากพลาดพลั้งดาวน์โหลดแล้ว ให้ตัดอินเทอร์เน็ตหรือปิดเครื่อง และถอดซิมโทรศัพท์ แล้วรีบโทรศัพท์ขออายัดบัญชีกับธนาคารทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นให้คุณผู้ชมระมัดระวังด้วยนะครับ การ หลอกลวงแอบอ้างทำธุรกรรมการชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับ